ทำไมคุณออกกล้องแล้วคุณขายของไม่ได้ เพราะคนไม่เชื่อใจคุณ คนจะโอนเงินให้ใครเขาคิดหนักอยู่แล้วใช่ไหมยิ่งสมัยก่อนตอนที่ผมทำแรกๆเนี่ยเขาเพิ่งเริ่มออนไลน์ใหม่ๆ ตอนแรกคนไทยแม่งคิดว่าเฮ้ยออนไลน์มันคงขายไม่ได้แน่เลยเออ blah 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 เพราะหลายคนไม่ยอมโอนกันไงออนไลน์ แต่ว่าสมัยนี้โอนกันเป็นแสนๆเป็นล้านๆไม่เคยเห็นหน้ากันเลยอ่ะเข้าใจป่ะคนซื้อของกับคนที่เขาเชื่อใจ แล้วก็ไม่ต้องไปห่วงเรื่องจำนวนคนดู คุณเนี่ยใส่ power ลงไปคุณส่งพลังงานดีๆออกไป แต่ว่ามีองค์ประกอบอย่างอื่นด้วย เช่น แชร์ยังไง ให้ทีมงานแชร์ยังไง แชร์ของเราไปแชร์ที่ไหนในกลุ่มไหน มันจะมีtrick พวกนี้แหละ ไม่รู้พวกนี้คุณจะไม่เกิดเลย ยุคใหม่เนี่ยแล้วก็ความลับของผมไว้ที่จะบอกในกลุ่ม coaching หรือว่าในคอร์สออนไลน์เนี่ยช่องทางไหนที่ยังเด่นอยู่ บางคนไปโฟกัสช่องทางผิด ช่องทางที่มันยังไงก็ไม่รุ่ง Facebook หรือ TikTok หรือ YouTube หรือว่าสินค้าแบบไหนเหมาะสมกับช่องทางไหน คุณต้องรู้เรื่องนี้ด้วย เหมาะสินค้าแบบไหนเหมาะสมกับช่องทางไหน อย่าไปเจาะกลุ่มคนเยอะๆ ไม่จำเป็นนะ คุณสามารถที่จะเจาะกลุ่ม แล้วก็ผมจะสอนคุณด้วยว่าเจาะกลุ่มยังไง นี่เรื่องนี้สำคัญนะ ถ้าคนเจาะกลุ่มไม่เป็นคุณจะใช้เงินมั่วซั่วยิง ad มั่วซั่วเหนื่อยฟรีทำยังไงก็ไม่รุ่งแล้วจริงๆ ถ้าไม่มีโค้ชไม่มีครูเนี่ยทำยังไงก็ไม่รุ่งหรอกไม่มีใครมาบอกคุณว่าคุณทำผิดยังไง คุณก็งมอยู่นั่นน่ะเข้าใจป่ะ